ป้าลูกบักใหญ่พี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่สองลูกนี่บ่นี่
ก็ช่องลูกแล้ว หมดแล้ว นี่ชุกชุกกันอะไรแม่นแล้วปิดให้น้องให้นุ่งกินแล้วมันนี่นะ
จะเป็นได้มันนี่นะ
จำเป็นแล้วมันน้องนุ่งมาแล้วก็มันชิดปิดแล้วนี่บัดนี้นี่
แม่ ทางเอื้อยไรแต่แยง
แล้วจะแย่งชื่อละ
หมูให้กินกันสิปิดน้องกันสิรักปิดแล้ว <laughs> โดยสบายดีทั้งเอื้อยกินบักฮุงสุก
สบายดี
กินอย่างเดียวเนาะจุ๊บเจ้าเนาะ
อันมักแตงกับหนาเฮาตัวได้ไง
ป้า
มักแตงกับหนา
แตงใหญ่กว่าแตงใหญ่กว่า ป้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เนาะเอาเลย
อันนี้น่ะ
เอื้อยตัวนี้น่ะเป็นคนชึงลึงหรือเป็นคนแบบโอ๊ย
มอน
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขูสู่คนเนาะว่าอยู่ภายในแดนนอกหรือต่างประเทศประสันเนาะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมอนตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับสาวมอนตามานี่ไกลอยู่ทางทงไห้ทงนานะ ไปมานาเอื้อยประสันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะนาเอื้อยใหญ่ประสันมาหาหอยแต่ว่าคือสิบ่ได้ลงไปหาหอยดอกพี่น้องเอ้ยเนาะคือสีลมๆหนาวๆประสัน มาหอดทงไห้ทงหน้าก็ลมห้วยห้วยไปสันเนาะ โดยมื้อนี้กับทางสามอนก็ได้มากับเอื้อย ใหญ่แน่เนาะเจ้าของนาเพิ่นกับเมื่อบ้านเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ยก็ได้เอารถไถมาเลยไปสันเนาะมาทางเอื้อยใหญ่สองสามคนไปสัน มาหอดไห้หอดนานี่ก็คือทางนาเอื้อยเนาะ มาเบิ่งหนองบัวไปสัน ป้าดอกบัวงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะดอกบัว สีชมพู ดอกบัวนี่มีหมากอยู่บ่เฮ้ยอันนี้นะ ดอกบัวนี่มันมีหมากอยู่บ่ อ๋อโตะ พี่น้องทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งเขียดทั้งกบ เต้นลงหยาบหยาบไปสันเนาะป้ามีทั้งหมักเกี่ยวมีหอยพี่น้องเอ้ย ลาย แซลมอนก็บ่ได้มาโดนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมานาเอ้ยเนาะ เพราะว่า มาตั้งแต่ อยากลืมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือทั้ง ไห้ทั้งหน้าทั้งเถียงไห้เถียงหน้าของเอื้อยเนาะ ทั้งแซลมอนก็สิได้ย่างเข้าไปหาทั้งเอื้อยทั้ง ลูกทั้งหลานเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งเถียงไห้เถียงหน้าเพิ่นแหละเนาะ มาแซลมอนจะได้ถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มก่อนมาสั่น น้องบัวบานสีชมพู เลิกบ่นี่เฮ้ย เลิกบ่น้องนี่ แซลมอนมากก็สิบ่ได้งุมดอกพี่น้องเอ้ย หนาว อันนี้ก็คือครัว ไต่ไปไต่มา อ้าวรถไถบ่ได้มีอย่างปอกว่านี่ กว้างขวางแต่บ่ได้เฮ็ดว่าซั่น อยู่เผาไร่เผานาซื่อๆเนาะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาลูกเต้าบ่ได้อยู่ สิล่มๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าได้ยินหรือบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเนาะ มันก็ลมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ปะกัน มันก็ฮ้อนได้อยู่สองมื้อ บิดบุญแล้วก็ลมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป้าโห ก็เป็นตาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกว้างขวาง มีครบชนิด ยอดผักบุ้ง ยอดกระเสกน้ำ มีทุกอย่าง น้องน้อยๆ อยู่เถียงไฮ่เถียงนา สวนผักสวนหญ้าพี่น้องเอ้ย น้องหอยตัวนี้ น้องหอยนี่นะ นี่น้องกุ้ง น้องปลาตัวนี้ ป้า ผู้มาหุงอยู่ทั้งเถียงกับพี่น้องเอ้ย เดืองเต็มต้นอยู่เนาะ ป้าโต แต่ให้พี่ให้น้องแล้วเบิ่งก่อน ทางสาวมอนอยู่แต่ไฮ่แต่นา บ่ได้มาหาเอื้อยเนาะ มันมาแล้วโดมาหุงก็เต็มต้นอยู่ ค้ำไว้พี่น้องเอ้ย ปาทิโท เฮ้ เหลืองเอื้อมเสื่อม เอาทดลองมาหมากนี่นะ ช่องแซ่บแท้นี่ ปิ้ง มาไว้ <laughs> มาเอาหมากอีกได้ ช่องแซ่บแล้วตัวนี้เร็วเร็ว บ่ อย่ามาแซ่บกว่ากัน มันหล่นแบบว่าใบมันตาย <laughs> ฮะ ไม่ยังนะ บ่แม่น มันสิเอาหมากตัวนี้แล้วช่องแซ่บแท้นี่ ว้า เหลืองเต็มต้นพี่น้องเอ้ย ต้นหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งก็คือหมากลอกกอพังไทย ลาวก็คือหมากหุ่ง เฮ้ย มันยาวพอดีเนี่ย ไม่เสียสัตว์อยู่นี่ก็มี นั่นก็ทางลาน โดยสบายดี ใส่กระโปรงเขินๆ
สบายดี
คือใส่เขินแท้ มาหาหยัง มาหางุมหอย
มาหางุมหอย
มาหางุมหอยงุมปลา
แต่งตัวมาหางุมหอยจ้า
โอ้ย ที่โถ
ใช่บางไร
เลย มักนี่นี่
อ่ะ อันโชว์มาหุงกันคักๆ ได้มั้งเนี่ย
โอ้ เออ เสียอยู่ว่าตัว ชงอยู่เนาะ คือในใจเห็นนะ โอ้โห โอ้ที่โถเก่งนะ ตัวนั้นก็เอาด้วย หลังสีแล้วบ่บุ้มบ่เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพราะว่าข่อยยัง
เออ แซ่บแซ่บ
เจ้าป้าไปดุมก่อน
แซ่บได้มั้งเนี่ย
แซ่บปะ อันนี้หมากหุ่งยังเขาเอิ้นหมากหุ่งคังว่าซั่น
อ๋อ ยันมันยันอันนี้
เออ ยาสาเดียวเดียวต้องเอานั่นมาสู่อะเนาะ
ต่ำเลยเนี่ย
ตกใจเลยเนาะ เอาเลย ต้นใหญ่อะ โอ้ ต้นใหญ่เดี๋ยวค่อยเอา โอ้ย เปื้อนเลยเด้ นี่นะเธอ ต้นนี้ก็ เออ ต้นนั้นก็แซ่บ หมากหุ่งนั้นก็แซ่บบาน แต่ว่าข่อยสิเอาเมือกินอยู่เฮือนได้ หมาข่อยบ่ให้ดอก เอาติโต <laughs> มาเอาปานว่าของเจ้าของมาซะ <laughs> ตุ้ยเออก็เอาแข่งฮัก ไป เนี่ยพอจะได้มาไงเฮ้ย
มาเทิงมาเทิง
ถึงอยู่เลยพูดเลยต้นใหญ่ๆ บ่ถึงเดี๋ยวค่อยเอาป้าไปสุกอีกก่อน เพราะว่าอยู่ไปมันก็สิสุกอีกเด้
เอามาแล้วแม่ผมมีมือ โอ้ยมันนี่น่ารักมาก
ตอนนั้นเลยข่อยว่าข่อยสิบ่พาได้มากนะ เธอกินไหมกินน้ำสันไหมฉันดื่มให้เธอกิน หืม
ที่นะ
ไปย่างไปก่อน ถ่ายก่อนถ่ายรอบๆก่อน อันนี้ก็คือนานผักของเอื้อยเนาะ ผักบัวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เอาน้ำเอื้อยมาปลูกก่อน เบี้ยผักพริกเบี้ยผักขาวทองโอ้ยผักขาวทองเนี่ยอยู่นี่เดี๋ยวเยอะแยะ กินกิน กินรถ บัดกะบัด บัดกะบัด จะมักแตงนะ ป้าพ่อแม่พี่น้อง แซลมอนบ่เห็น หมากมันหรือลูกมันเนาะ เพราะว่าแซลมอนเห็นแต่เครือไปซั่นหาซอกมึงใช่หมากแตงไปซั่น แต่ว่าบ่เห็นเด้อนี่ใช่นะ พุ่นพี่น้องเอ้ย หมากแตงเครือเดียว ก็ ป้าลูกบักใหญ่พี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่สองลูกนี่บ่นี่
ก็สองลูกแล้ว หมดแล้ว
สองลูกนี่มันสิ ได้ดือบ่เนาะมื้อนี้เนาะสิได้กินดือบ่บ่ได้กินอันนี้นะ
จะได้กินก็จะมาเบิ่งอันนี้นี่แหละ
อ่ะเคาะเคาะเคาะอันนี้ก็คือเอื้อยใหญ่พี่น้องเอ้ย เอื้อยใหญ่เจ้าของนาเนาะ
นี่ชุกชุกกันอะไรแม่นแล้วปิดให้น้องให้นุ่งกินแล้วมื้อนี้นะ
จะเป็นได้มื้อนี้นะ
เป็นได้มันน้องนุ่งมาแล้วก็มันสิได้ปิดแล้วนี่
แม่ทางเอื้อยไรแต่แยง
แล้วจะแย่งชื่อละ
หมูให้กินกันสิปิดน้องกันสิลักปิดแล้ว <laughs> หมักแตงแพ้เกลือเครือเดียวเนาะ
หมักแตง
เลย
กะ มันนี่ก็แม่น หมากนี่ก็หมากเดียวนี่ก็แพงอยู่แต่
คุณได้พี่น้องเอ้ย
นี่น้องนุ่งมา
ทางเอื้อยใหญ่ก็บ่ได้เฒ่าบ่ได้แก่น่ะยังงามคือเก่า
ให้น้องให้นุ่งกินสบัดนี้
เลยไป มันสิสุกหรือบ่เนาะ ยังงามคือเก่าเพราะว่าทางเอื้อยก็ยังคือเก่าเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เห็นกันโดนเด้เนาะ ก็มาหากันก็ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางนี้ทางเอื้อยเพิ่นกินแซวๆพี่น้องเอ้ย ทางแซลมอนก็
เพื่อกินโนด
โดยสบายดีทางเอื้อยกินบักฮุ่งสุก
สบายดี
กินอย่างเดียวเนาะจุ๊บเจ้าเนาะ
อันมักแตงกับหนาเฮาตัวได้ไง
ป้า
มักแตงกับหนา
แตงใหญ่กว่าแตงใหญ่กว่า ป้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เนาะ
อันนี้น่ะซึ่ง
เอ้ยตัวนี้น่ะเป็นคนชึงลึงหรือเป็นคนแบบโอ๊ย
มอน มอน มักแตงกลัวเจ้านะเขาผ่าแล้ว
ใช่ปะ บ่ใช่ปะ
กินเต้าหู้ก็กินผ้ากัน
มื้อนี้นะ น่ะ
ไปหาชี
มาเห็นกันพี่น้องเอ้ยดนๆจะเห็นกันเทื่อนึงเนาะมาเห็นกันกันทักทายกันเว้ากันเว้ากันดินเนาะ
พักไปสั่งไปสั่งกันเลยเขา
กะ พากันหัวแซวแซวภาษาเนาะอยู่ริมน้ำ
เนี่ยมีน้ำเขานี่
บรรยากาศก็ดีได้พี่น้องเอ้ยห่มมะขามเนาะเย็นเย็นไปซั่น ก็น่าอยู่ได้ทางนาเอื้อยก็มีสวนกล้วยสวนอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศน่าอยู่น่าชม สมอนก็จะได้หันหน้ามากินหมากหุ่งสุกก่อนว่าซั่นเนาะ
สิลายว่าในงามซ้
สมอนก็จะได้จบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะก่อนอื่นสมอนจะได้จบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสามอนตาในเด้อเนาะเพื่อให้สามอนตามีกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปว่าซั่น โดยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมทั้งสองสามอนตากันเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี ขอให้ร่ำให้รวยไปเมื่อหน้าเด้อเนาะไปก่อนเด้อ สบายดีโดย